สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้นะครับมีลูกค้าหลายท่านนะครับ สอบถามมาว่าเกจ TS Racing กับเกจ TS Zero แตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับก็จะเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับ ว่าตัวเกจ TS Racing ตัวนี้นะครับ จะมีการรับประกันให้ สาม ปีนะครับ ตัวเกจก็สามารถใช้งานกับรถได้หลากหลายรุ่นนะครับ แต่ตัวเกจเนี่ยก็คือจะมีการ delay เล็กน้อยนะครับ ที่วัดรอบเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเหยียบคันเร่ง ที่รถดูนะครับ ว่าวัดรอบ delay อย่างไรนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะค่อยๆขึ้นมานะครับ ตัวเลขจะไม่วิ่งนะครับ จะขึ้นมาเป็นแบบ เป็น step ของเขาอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้คือเกจ TS Racing นะครับ แบบนี้เลยนะครับ สังเกตว่าแต่ตัวเลขเนี่ยตรงนะครับ เดี๋ยวมาดูที่รถนะครับ ตอนนี้รถอยู่ประมาณนะครับ สามพัน รอบนะครับ เกจ ที เอส Racing ก็อยู่ประมาณ สามพัน รอบเหมือนกันนะครับ ก็คือตรงนะครับ แต่ว่าจะมีการ delay เล็กน้อยนะครับ ที่วัดรอบเครื่องยนต์นะครับ ส่วนค่าความเร็วค่าอื่นๆนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็มีหน้าจอแบบนี้นะครับ สังเกตว่าค่าจะ delay เล็กน้อยนะครับสำหรับ TS Racing จะใช้งานได้นะครับ ตัวเกจมีเมนูการใช้งานเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ ยังสามารถที่จะ มีเมนูนะครับของการสแกนนะครับ สแกนโค้ด ลบโค้ดนะครับ แล้วก็การลบโค้ดแบบ auto สามารถตั้งได้ด้วยสำหรับเกจ TS Racing นะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูเกจรุ่น TS Zero นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นชื่อเกจ TS Zero ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทประกัน สอง ปีนะครับ ตัวนี้นะครับที่แตกต่างจาก TS Racing นะครับ ที่รีวิวไปตอนแรกนะก็คือตัวเกจจะ smooth กว่านะครับ ดูวัดรอบนะครับ ตรงนี้นะครับ อาร์ พี เอ็ม สังเกตเข็มนะครับ สังเกตไหมครับว่าตัวเลขจะวิ่งนะครับ เข็มจะไม่ delay นะครับ ก็คือจะขึ้น ขึ้นไวกว่านะครับ ตัวเลขจะวิ่งไหลลื่นกว่าตัว TS Racing เมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ก็คือข้อสงสัยที่ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ว่าเกจสองรุ่นนี้แตกต่างกันอย่างไรนะครับ เห็นไหมครับ จะไหลลื่นกว่า ตัวเลขจะวิ่งดีกว่าไม่หน่วงไม่ delay นะครับ แต่ตัวเกจ TS Zero เนี่ยเมนูเขาก็เป็นภาษาไทยนะแบบนี้นะครับ สามารถเข้าไปตั้งค่าต่างๆได้นะครับ เป็นเมนูไทยเหมือนกัน แต่นะครับเกจ TS Zero เนี่ย จะมี เมนูการสแกนโค้ดให้ แบบนี้นะครับ ก็จะวินิจฉัยวิเคราะห์ปัญหาให้อัตโนมัตินะครับ เมื่อมีไฟ Engine Show นะครับ แต่เกจ ที เอส Zero จะไม่มีเมนูการลบโค้ดนะครับ อันนี้นะครับ แต่ ที เอส Racing ที่รีวิวไปตอนแรกจะมีเมนูการลบโค้ดให้ด้วยนะครับ แต่เกจจะหน่วงนะครับ ส่วน ที เอส Zero มีเมนูการสแกน แต่ไม่มีเมนูการลบโค้ด แต่เกจจะ smooth ไหลลื่นนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่คุณลูกค้าเลือกใช้งานนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับ อันนี้ก็ลองตัดสินใจดูนะครับ สวยๆเลยนะครับอันนี้คือ ที เอส Zero นะครับนะครับลองตัดสินใจดูนะครับ ชอบเกจรุ่นไหนก็ทักหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ